ไหนคะป.2 ครับ คุณครูประจำชั้นชื่ออะไรคะ คุณดาคนสวยใช่ไหมคะ นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการให้จังหวะฉิ่งโดยขอสาธิตเป็นกลุ่มแต่ต้อง ทำให้เป็นไงคะพร้อมเพรียงกันนะคะหนึ่ง ให้ตัวแทนออกมา4คนเริ่ม4คนเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ไงลูกเหมือนเมื่อกี้
ออกไปคนหนึ่งออกคนหนึ่ง
อันนี้ใครนี่ ขยับไปอีกค่ะ โอเค4คน 4คนนะคะต่อไป ผู้ชมนั่งลงค่ะ โอ้เกิน5คนเข้าไปก่อนนะคะโอเคเดี๋ยวรอบ2มีนะคะต้องแย่งกันนะเอานั่งลงค่ะเพราะว่าตอนนี้ให้คะแนนผู้ชมที่ดี10คะแนนนักแสดงที่ดีอีก10คะแนนนะคะพร้อมแล้ว นะคะ ขอรายงานตัวสวัสดีครับชื่ออะไรครับ สวัสดีครับคุณยังไง ชื่อ
เด็กชายเอกฤทธิ์คงคำน้อย
เล่น จะพาเพื่อนๆมาทำอะไร ตีจังหวะฉิ่ง3จังหวะคือ ช้า ปานกลางและ เชิญรับชมทำไงคะคุณออกมา เชิญรับชม ได้นะแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะปรบมือค่ะ
เสียถาด
เอาละ อ้าวปั๊บปั๊บออกมาหยิบที่หนึ่ง ไหว้ปั๊บ หยิบ วางที่มือ เดินอ้อมมาข้างหลังมาเข้าแถว ต่อไปคนที่สอง
อุ้ย
ไหว้จึ๊บ หยิบ วางบนมือ คนที่สองเลื่อนไปเลื่อนไป ไหว้จึ๊บ หยิบ มา คนที่สาม ไหว้จึ๊บหยิบ ไปเข้าแถวเลื่อนไปค่ะเลื่อนไปผู้ชมกอดอกน่า รักกอดอก น่ารักลูกด้วยไหมกอดอก พร้อมแล้ว ผู้ชมค่ะเวลาทำมือชิงฉับจังหวะช้าจะเป็นไงนะลองซ้อมให้เพื่อนดูก่อนเพื่อนก็จะได้ ผ่อนคลายนะคะไม่ต้องตื่นเต้นมากพร้อม ชิ ง หนึ่ง ชิง สอง ชิง สามจังหวะปานกลางชิงนับหนึ่ง ชิงนับสองและชิงนับสามจังหวะเร็วชิงทับชิงทับและชิงทับแบบนี้นะคะกอดอกหน้านะ พร้อมแล้วนะคะเตรียม มือขึ้น